สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันพุธที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นราคากลางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง แปดร้อย บาทนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาท ส่วนราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาทนะครับ จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง ห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลิโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมปทุมนะครับ นาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย บาทนะครับ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท อันนี้ราคาปรับลดลง ห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท วันที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนาปังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และจังหวัดน่าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนาปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่รายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคะนาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดมหาสารคาม แปดพันหกร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดนครพนม เก้าพันแปดร้อย บาท และจังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวของวันนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ สวัสดีครับ